วิธีย่อขนาดไฟล์วิดีโอนะคะ หรือว่า compress video นั่นเอง สามารถทำได้ง่ายๆออนไลน์นะ โดยที่คุณไม่ต้องดาวน์โหลดโปรแกรมต่างๆ ให้วุ่นวายเลยนะคะ โอเค ไปดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ก็ให้ทุกคนเข้ามาที่เว็บไซต์นี้นะคะ วี อี อี ดี ดอท ไอ โอ นั่นเองนะคะ ทีนี้ให้ไปที่เมนู Tools นะคะ จากนั้นก็เพื่อนๆจะเห็นเมนู More ตรงนี้นะคะ แล้วก็เลื่อนลงมานะคะ ตัวที่สองจะเป็น Video Compressor ให้กดคลิกตรงนั้นได้เลย ทีนี้ตัวเว็บไซต์เขาก็จะพาเรามาหน้านี้นะคะ ทีนี้ให้เรากดตรงปุ่มสีฟ้านี้ได้เลยนะคะ จะเป็นการ choose video ก็คือเลือกวิดีโอที่เราต้องการ compress นั่นเองนะคะ ก็จะมาที่หน้านี้ ทีนี้มันก็จะเลือกวิดีโอนะคะที่ต้องการที่จะ compress นะคะอันนี้สาธิตเป็นตัวอย่างให้กับเพื่อนๆนะคะ มันก็จะเลือกเป็นวิดีโอนี้นะคะ ตอนนี้นะคะไซส์ของไซส์ของวิดีโอของเราจะอยู่ที่ สามจุดหก เอ็ม บี นะคะ ทีนี้เราต้องการที่จะ compress ให้เล็กลงนั่นเอง เราก็สามารถปรับแต่งได้ง่ายๆตรงนี้เลยนะคะ อันนี้แอมต้องการให้ไฟล์เล็กเนาะ เพราะว่าเราจะอัปโหลดขึ้นเว็บไซต์ เราไม่ต้องการขนาดไฟล์ที่ใหญ่เนาะ เราก็สามารถทำได้ตรงนี้เลย นี่มันก็จะ มันก็จะอยู่ตรงนี้เนาะ แอมต้องการประมาณสัก สอง เอ็ม บี นะคะ ส่วนเมนูตรงนี้ก็ ส่วนเมนูตรงนี้ก็สามารถเลือกเป็นขนาดของการแสดงไฟล์วิดีโอของเรานั่นเองนะคะ เขาก็จะมีให้เลือกเนาะว่าต้องการ resolution แบบไหนนั่นเองนะคะ ซึ่งแอมก็จะยังคงไว้แบบเดิมนะคะ ก็คือตัวนี้เนาะ หนึ่งเก้าสองศูนย์คูณหนึ่งศูนย์แปดศูนย์ ตัวนี้นะคะ ทีนี้พอปรับแต่งตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พอเราปรับแต่งตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ เราก็สามารถกด compress ตรงนี้ได้เลยนะคะ กด compress เสร็จก็รอสักครู่ จากนั้นถ้าเกิดว่าวิดีโอของเราไม่ยาวมากนะคะ ก็ใช้เวลาเพียงแป๊บเดียวเท่านั้นเอง นี่มาแล้วของแอมมาแล้ว อ่า คุณภาพไฟล์ คือเนื่องจากว่าเราต้องการขนาดที่เล็กลงนะคะ คุณภาพไฟล์ที่ได้ก็อาจจะลดลงตามไปนั่นเองนะคะ ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะคะที่ต้องการที่จะนำไปใช้งานเนาะ เพราะว่าเราต้องการไฟล์ที่มีขนาดที่เล็กนั่นเอง เราถึงต้องทำการ compress นั่นเองนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ก็จะได้ไฟล์มานะคะ ซึ่งไฟล์ของแอมจากตอนแรกที่อยู่ที่ สามจุดหก เอ็ม บี ใช่ไหมคะ ตอนนี้เหลือเพียงแค่ หนึ่งจุดหก เอ็ม บี เท่านั้นค่ะ และทีนี้เราก็จะทำการดาวน์โหลดตรงนี้ได้เลยนะคะ เป็นที่เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ได้ไฟล์ตามที่ เราต้องการนั่นเองนะคะ ก็จะเห็นว่าขนาดคุณภาพของวิดีโอก็อาจจะ ลดลงตามไปด้วยนั่นเองนะคะ โอเคค่ะ ก็วันนี้ก็เป็นทิป เล็กๆน้อยๆนะคะ ที่นำมาฝากกันนะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบนะคะ อย่าลืมนะคะ กด subscribe ให้กับ channel ของแอมนะคะ เราจะมีข้อมูลดีๆแบบนี้มาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆอยู่เสมออย่างแน่นอนนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ